ได้ไหมครับใกล้ๆครับอีกคนหนึ่งพยายามจะไล่แขนครับธงน้อยยกได้ไหมตั้งไว้ศักดิ์ศรีตั้งไว้ตีได้ไหมครับตีได้ไหมครับอ่าตียังไม่ได้ครับ
ครับดูวงในธงน้อยพยายามจะเบียดปล้ำในตีตีเข่านะครับโอ้โหมาโดนไล่แขนแทงสู้นะครับเรียกว่าวันนี้ศักดิ์ศรีก็เตรียมมาดีเหมือนกันนะครับวงนอกนี่ออกแข้งสวยๆวงในนี่ไล่แขนกดแขนเอาไว้แต่ธงน้อยไม่สนนะครับพยายามจะเบียดอย่างเดียวครับตอนนี้เอาแทงได้ไม่ได้นะครับสูงยาวไผ่โอ้โหพอยกขึ้นไปนี่ก็เห็นเหมือนกันครับ
อ่าทาง
นะครับออกสวยครับทางด้านของธงน้อยมาดูครับศักดิ์ศรีพยายามจะสู้ไหนด้วยนี่นะครับพอไล่แขนแล้วก็แทงได้นะครับโอ้ยธงน้อยเอานะครับโอ้ยให้ได้นะครับมาดูโอ้โหแต่ว่าศักดิ์ศรีเองนี่ก็พยายามจะไล่แขนนะครับดูครับพยายามจะไล่แขนกดแขนโอ้โหแต่มา
ตลอดนะครับธงน้อย สูงยาวขาวโคตรโคตรศักดิ์ศรีเก็บขวางน้ำเงินมีอัดฉีดห้าหมื่นแล้วนะครับยังไม่ไปไหนมีห้าหมื่นแล้วนะครับคุณออส
อ่ะดับเครื่องชนครับธงน้อยมาแต่ว่าต้องระวังศอกนะครับศักดิ์ศรีก็ปักไปดื้อๆเลยครับ อาวุธเยอะนี่อยู่ที่แดงครับลูกใหญ่ลูกแข็งแรงนี่อยู่น้ำเงินครับชอบแบบไหนรักแบบไหนนี่เชียร์กันเลยครับบ้านเดียวกันนะครับใส่กันไม่มีใครยอมใครครับ
นะครับกรรมการบอกต้องเบียดเข้าหากันแล้วครับตอนนี้เบียดเข้าไปโอ้โหมาโดนลูกเตะแล้วก็คาไว้แล้วดูครับโอ้โหศักดิ์ศรี
ธงน้อยพี่เดินแม่แต่วันนายดูดิแกขี้เหมือนขีบปากตายเลย
โอ้โหชนอย่างเดียวครับธงน้อยชนชนอย่างเดียวครับอ่าโอ้โหยัดเข้าไปสวยงามครับศักดิ์ศรีแข้งขวาคืนไปครับอ่าเดินครับธงน้อยโดนไหมถีบมายังไงครับแข้งขวายังไม่ออกโดนขวาก่อนครับเอายังไงขยับมาแข้งมาพยายามจะเดินให้ติดตัวนะครับธงน้อย
เออ เอาดูเลยนะครับธงน้อยเข้าอีกเอาอาลี
ดูว่าธงน้อยนี่เครื่องเริ่มติดแล้วนะครับเริ่มจะเดินสาดแข้งแทงเข่าโอ้แต่ว่าศักดิ์ศรีก็โต้ทุกดอกนะครับไม่ยอมเสียเปรียบนะครับออกอาวุธได้จะแจ้งกว่าการเพราะตอนนี้เริ่มจะเครื่องร้อนแล้วครับธงน้อยทำเริ่มจะทำได้ดีแล้วครับ
เอาเดินชนอย่างเดียวเอาศักดิ์ศรีเตะเอาซ้ายธงน้อยปูตลอดนะครับดับเครื่องชนอย่างเดียวเชือกไม่เอาเหมือนพิสุทธิ์แกะแยก
โอ้โหนี่แหละครับสมราคาสมยี่ห้อครับคู่เอกมวยมันวันศุกร์มันต้องใส่กันแบบนี้ครับแข้งขวาไปเดินคืนซ้ายยัดเข่ามาคืนด้วยขวาครับมาเตะส่งมุมไปหน่อยครับ
โอ้โหดอกนี้นี่ศักดิ์ศรีนี่เตะได้เนื้อเนื้อเลยนะครับมาดูนะครับธงน้อยนี่พยายามจะเร่งนะครับนี่นะมาโดนแทงแล้วก็คาเอาไว้นะครับของศักดิ์ศรีทำได้ดีครับ
เอาแม่ปลายยกแล้วนะครับธงน้อยเดินอีกศักดิ์ศรีตั้งกำแพงไว้ก่อนเลยแม่ฝ่ายไม่ได้นะครับกรรมการวิสุทธิ์ นะนี่เลยครับมาดผู้ชนะนะครับศักดิ์ศรี